สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมมีข่าวดีมาบอกนะครับผมข่าวดีสำหรับทุกคนนะครับ คนใช้แรงงานนะครับ คนทั่วๆไปนะครับผมข่าวดีนี้ก็คือวันหยุดยาวนะครับครม.มีมติอนุมัติหยุดยาว 4 วันนะครับผมซึ่งการหยุดยาวครั้งนี้เป็นการ คืนวันสงกรานต์นะครับ ที่ครม.ยกเลิกวันสงกรานต์ให้เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิดนะครับผมฉะนั้นครม.ก็เลยมีมติให้ 4 และ 7 กันยายน 2563 เป็นวันหยุดพิเศษชดเชยวันสงกรานต์นะครับ รวมทั้งหมดจะหยุดยาว 4 วันนะครับ ซึ่งส่งผลให้เดือนกันยายนนะครับ เป็นวันที่ แล้วก็เป็นเดือนที่มีวันหยุดแล้วนะครับ ปกติจะไม่มีวันหยุดเลยนะครับของเดือนนี้นะครับผม ซึ่งครม.อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันศุกร์ที่ 4 กันยายน และวันจันทร์ที่ 7 กันยายนนะครับ ให้ชดเชยวันสงกรานต์นะครับผม หยุดยาว 4 วันนะครับ ซึ่งนะครับผม วันจันทร์ที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ครม.ก็อนุมัติให้หยุดพิเศษชดเชยวันสงกรานต์มาแล้วนะครับ 1 วัน ส่งผลให้ มีวันหยุดสงกรานต์นะครับ ครบ 3 วันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เดือนกันยานะครับ วางแผนไปเที่ยวกันได้เลยนะครับ ครม.อนุมัติมีมติให้วันที่ 4 และวันที่ 7 กันยายน 2563 เป็นวันหยุดพิเศษสงกรานต์นะครับผมสำหรับใครที่ อยากไปเที่ยวก็วางแผนได้เลยนะครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ